สวัสดีครับ พบกับคอมพอดี Special นะครับ วันนี้นาโอ๊ตพามาเที่ยวคอมมาร์ทนะฮะ กับ ชื่องานเก๋ๆของปีนี้ครับ Connect 2016 ครับ จะมีอะไรเด็ดจะมีอะไรดีนะฮะ และจะมีอะไรใหม่ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ ไปเลย ครับผม โซนแรกเลยครับแอดไว้นะฮะ ก็ เจ้าประจำกันอยู่แล้วครับสำหรับของดีราคาประหยัดนะฮะมีสาขาทั่วประเทศนะครับ ก็มีอะไรดีมีอะไรเด็ดเดี๋ยวตามไปดูครับสำหรับแอดไว้นะฮะ เราก็มาอยู่ตรงโซนขายของนะฮะหรือว่าบูธของ Advice นะฮะก็จะมีแบรนด์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Gigabyte ASUS MSI ASRock Sapphire AMD Zotac Seagate ครบครับครบนะฮะก็เดี๋ยวเราเดินไล่ทีละบูธเลยครับว่า เขามีอะไรเด็ดๆมาสำหรับงานคอมมาร์ทปีนี้นะครับ
ไปดูเคส
สวัสดีครับพี่เบิร์ด
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ Gigabyte มีอะไรมาครับเด็ดๆ
วันนี้ Gigabyte เนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นหลายแบบนะครับผมก็คือจะมีตั้งแต่เป็น combo set แล้วก็เซตของ AMD นะครับผมซึ่ง combo set ตอนนี้คือของ
Intel ก็ได้นะพี่ไม่ต้องซีเรียส
อ๋อได้หมดครับผมก็คือทุกอย่างเป็น
<laughs> โอเค
combo set อย่างที่ผมบอกไปมันคือ combo set
โอเค ครับ
ไม่ว่าจะเป็น AMD Intel ได้หมดเลยตอนนี้นะครับก็คืออย่างแรกถ้าเกิดซื้อเมนบอร์ดรุ่นอะไรก็ได้นะครับก็คือจะได้รับ T-shirt แต่ถ้าเกิดว่าเมนบอร์ดราคาที่ 6,000 ขึ้นไปนะครับผมก็จะได้เป็นหมอนแต่ถ้าเกิดว่าหมื่นขึ้นไปก็จะได้เป็นสมาร์ทวอท1อัน
ครับผม ครับผม โอ้เยอะแยะมากเลย
ส่วนโปรโมชั่น combo set อย่างที่ 2 ถ้าเกิดว่าร่วมโปรโมชั่นกับอย่างเช่นมีเมนบอร์ด Gigabyte
อ่ะ
แรม Corsair
อ่ะ
แล้วก็เคสเป็นของ Thermaltake บวก
อ่ะ
gift voucher อย่างละ100 บาท
โอ้โห
ก็คือเป็น 300 บาท ยังไม่พอ ก็คือถ้าเกิดว่าซื้อ Gigabyte ที่เป็น GTX 960 ก็จะบวก 100 970 จะบวก 200 980 ก็จะบวกอีก 300 ถ้าเป็น Ti จะบวกอีก 500 ยังไม่หมด S-Tech on top ให้อีก 1,000 บาท
เย้ สุดยอด พี่เบิร์ดทำได้ไงครับจำได้ยังไงครับพี่
เอาทำให้อีก1,000 บาทนะครับผมแล้วก็ส่วนโปรโมชั่นที่
โอ้
3 ก็คือ Share and Share นะครับลุ้นทีวี
อ่ะครับ
LG 42 นิ้วจาก Gigabyte 1 อันครับผม
โอเคครับ
ก็คือเป็นกิมมิคสำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ่ะครับ
นะครับ
และไฮไลท์ผมตัดเลยไฮไลท์ ขอไฮไลท์วันนี้อยากขายอะไรเอ่ย
นะครับตรงนี้
นี่ 2 ตัวนะครับ มาแล้วนะครับ ใครที่รออยู่นะครับสำหรับ 990 FX Gaming นะฮะ ของ Gigabyte สวยหล่อมาก เท่มาก แรงมากด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาครับที่ Advice กับ Gigabyte ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ต่อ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  สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ
สลับที่ก่อนสลับที่ก่อน วันนี้ASUS มีอะไรมานำเสนอมั้งครับ
มีครบทุกอย่างครับ ของเรื่อง gaming ครับผมไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด VGA
อ๋อ
แล้วก็เราก็จะมี ใส่เสื้อ AMD มา โอเค โปรของ AMD แล้วก็มีครับผม
อ่ะครับ
แถมเกมครับ Hitman
โอเคครับพี่
นะครับผม
Intel ก็ได้ไม่ซีเรียสโอ้ได้หมด
Intel ก็ได้ โอเค Intel ก็จะเป็น มีโปรโมชั่นเมาส์ gaming นะครับผมซื้อคู่กับเมนบอร์ด
โอ้ครับ
ASUS นะ แล้วก็ถ้าเป็นของตัว VGA เนี่ย เราก็จะมีแถมเกมครับผม Far Cry Primal แล้วก็ Division
ครับ Division อ๋อครับ
นะครับ ของแถมเพียบครับ เสื้อซองมือถือ
ไฮไลท์ตัวไหนวันนี้เอาตัวไหนมาเป็นอยากเป็นไฮไลท์เลยพี่ ขอหนึ่งตัว
ไฮไลท์เนี่ยจริง ๆ เนี่ย จะเป็นตัว Z170 Pro Gaming ครับ
อ๋อครับ ข้อดีของมันคือตัวไหนพี่ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอน้องเบิ่งหน่อย
ขอมาให้ดูกันเลย
นี่นะครับ ไฮไลท์นะครับสำหรับชาว Intel ครับ เด็ดขาดมากสำหรับ Z170 Pro Gaming
Pro Gaming นะครับ
นะครับ ถ้ามีโอกาสจะได้รีวิวกันให้ดูนะฮะ มีโอกาสด้วยวะพี่
มีครับผมมีครับ
โอเคนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากครับ
ครับผมครับ
ขอบครับ ครับ เรามาต่อนี่เลยครับ คู่หูของเราครับ MSI นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุทธิรักษ์วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ MSI
พี่อย่าล้มของผมดิ
โอเค ขอโทษขอโทษขอโทษครับ
โอเค
ขอโทษครับ
นะครับโอเคนะครับวันนี้ MSI นะครับในงานคอมมาร์ทนะครับมีโปรโมชั่นแบทแมนซูเปอร์แมนนะครับเป็น เรียกว่าเป็นของพรีเมียมที่ limited จริงๆนะครับ
ครับ
มีจำกัดเท่านั้นนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่ม โปรโมชั่นตัวนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เดือนมีนานะครับจนถึงปลายเดือนเมษายน
ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้ในส่วนของไม่ใช่เฉพาะในส่วนของ เฉพาะ ในส่วนของบางรายการเท่านั้น
ครับ
หากซื้อสินค้าของ MSI นะครับ ทุกอย่างนะครับ ในงานคอมมาร์ทนี้นะครับจะมีของพรีเมียมนะครับ
ครับผม
ทุกชิ้นติดมือกลับบ้านแน่นอน
อ๋อ คือมาง่ายคุณมาคอมมาร์ทปุ๊บคุณซื้อ MSI เสร็จ คุณได้ของกลับบ้านแน่นอน
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจนะครับเมาส์แผ่นรองเมาส์เล็กน้อย
ครับ แบบนี้ไหมแบบนี้ป่ะอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนั้นเก่าแล้วครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะโอเค
อันนั้นเก่าแล้วนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นในส่วนของบอร์ดนะครับZ170A
ครับ
Gaming Pro Carbon นะครับลดราคาพิเศษนะครับ
ครับ ครับ
ลดลงมาประมาณ 800 บาทจาก 6,000 6,400 เหลืออยู่ 5,600 นะครับผม
ครับผม ครับ ครับ โอเค แล้ววันนี้ทีเด็ด ของบูธ MSI ที่จะเอามาขายมาโชว์เลย ตัวไหนจัดมาหนึ่งตัว หาช้าช้าช้านานมาแล้ว Gaming Pro ครับสำหรับ Z170 นะฮะ โอ้แพ็กเกจสวยมากครับ เป็น RGB ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจที่เป็นรูปซูเปอร์แมนกับแบทแมนนะฮะ ก็มีแคมเปญเร็วๆนี้นะครับ โอ้ ไม่พอครับ GTX นะฮะ 970 นะครับ ก็เป็นแพ็กเกจใหม่เหมือนกันนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมมาครับบูธ MSI นะครับที่คอมมาร์ทโอเค thank you ครับผมมาถึง AMD ครับกับ Sapphire นะฮะ HIS ด้วยนะครับ อันนี้ผมพูดเองเลยแล้วกันนะลุยเองเลยนะครับ ก็ในส่วนของ CPU ครับ ก็มีเต็มตู้เลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น X4 840 นะครับ 860K นะครับ แล้วก็ APU นะฮะ มีครบนะครับ แล้วก็ FX 8 Series ก็มีนะฮะ ก็แถมเกมครับรู้ๆกันอยู่นะฮะ ก็เหมือนที่น้าเคยบอกไปแล้วนะครับว่าแถมเกมไม่ว่าจะเป็น Hitman ครับ แล้วก็ Add of the Singularity นะครับ DirectX 12 เรามาเต็มนะฮะ ทีเด็ดครับ ใครอยากหานะครับ ตัวนี้นะฮะ วันนี้นะครับ เอามาเลยครับสำหรับเจ้า R9 Fury นะครับ Tri-X นะฮะสามพัดลมนะครับ ก็โหดร้ายนะครับ ตัวนี้อยากได้ก็แวะเข้ามาที่ AMD Sapphire นะครับ ก็ตัวเล็กๆก็มีนะครับสำหรับ ใครหาอยู่นะฮะ ก็ตัวนี้เลยครับ 380 ITX นะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ ก็ Limited Edition นะครับ ยังไงก็แวะกันเข้ามาดูนะครับ โอเค ไป ไปตอบ โอเคนะครับ คุ้นเคยกันดีครับสำหรับ Radeon R9 Fury Nano ตัวนี้นะฮะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับสาธยายอะไรมาก การ์ดใบเล็กที่สุดและแรงที่สุดณตอนนี้นะครับ กับ GTA 5 กับความละเอียดระดับ 4K นะฮะ ของ Jedi ครับ ประกอบโดยพี่ตั้มนะครับ ก็ชุดนี้ แสดงให้เห็นแล้วว่ามันเหลือมากนะฮะสำหรับเจ้าพลังงานของ Fury Nano นะครับ สุดอะบอกได้เลยว่าสุดคำเดียวครับนะฮะยิ่ง 4K อย่างนี้ด้วยนะฮะ โอ้ สุดยอด ดูเองแล้วกันไม่พูดอะไรเยอะ ครับผมเรามาต่อที่อาณาจักรของ JB ครับ มีอะไร เยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น overclock โชว์จากหนุ่มดัชชี่บอยนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูครับว่ามีใครบ้างนะครับ แล้วก็ บรรดาบูธจากแบรนด์ต่างๆนะครับ ที่เอาขนเครื่องมาโชว์นะครับ รวมถึง เหล่า modder ครับ ที่วันนี้จะมาประกอบชุดน้ำนะฮะให้สำหรับลูกค้าที่ซื้อชุดน้ำจากที่ JB นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
ครับผม เราอยู่ในโซนบูธ JB ครับ แต่เสียงดังมากครับ ที่ record มาเนี่ย คือ แทบจะไม่ได้ยินเสียงนาโอ๊ตเลย นะฮะ ก็กลับมาพากย์เอาละกันนะครับ อันนี้เป็น InWin นะครับ ตัวใหม่ใช้ไฮดรอลิกในการเปิดนะครับ ส่วน ตัวโปรโมชั่นของใน JB เองครับ มากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear นะครับ หรือว่า ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูธของ ASUS นะฮะ กับจอ G-Sync นะครับ เบอร์ละนะครับ ก็ เอาเครื่องของ Model Pro มาโชว์นะครับ ตัวนี้ Ghost Rider นะครับ งานระดับ ตอนนี้น่าจะเป็นระดับโลกแล้วล่ะครับ ตัวนี้ขึ้น Worldwide ไปแล้วนะครับ เสียงดังมากครับ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นของพี่สุชาวนะครับ เป็นกิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ก็สักพักแล้วนะ ครับ จอในงานนะครับ ส่วนมากจะเป็น BenQ นะฮะตัว 144 Hz นะครับ ที่หลายๆคนสนใจนะครับ ผมว่าเล่นเกมโอเคเลย อ่ะ อันนี้มาดูไฮไลท์อีกตัวหนึ่งครับ เป็น VR ครับ จาก MSI นะครับ เครื่องเล่น VR ครับ เป็นเครื่องเล่นVisual นะครับ ก็คือเป็นแว่นตา มองเห็นได้ 360 องศา เหมือนเราเล่น เหมือนเราเล่นจริงๆอะครับ เล่นรถไฟ เล่นอะไรจริงๆเลยมันจะ โลกเสมือนจริงเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Naos เองนะครับ 880K ครับ กับ Fury Nano นะฮะ ก็มันตั้งอยู่ตรงนี้แหละครับ อันนี้ 4K ครับ Infinity นะฮะ เล่นกันเพลิดเพลินมากกับ Star Wars นะครับ ต้องขอบคุณ ID Cooling ด้วยครับสำหรับเคสนะครับ สนุกสนานกันไปครับ เห็นคนเล่นมีความสุขนะโอ๊ตก็ดีใจครับ ส่วน ASRock ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ยังเป็นซีรีส์ของ Z170 นะครับ นี่ก็เป็นไฮไลท์อีก นะครับ ก็เป็นการ overclock นะฮะ จาก มือฉมังแล้วกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น พี่ไอนะครับ จากแตงคอมนะครับ เจ้านบนะครับ จาก XDPC นะครับ แล้วก็ขวัญใจผมเลยครับ บางซอครับ คนนี้นะฮะ เป็นเน็ตไอดอลของผมเลยนะ มาด้วยนะครับ โชว์ LN2 ครับ หรือไนโตรเจนเหลวนะครับ ให้ตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์หรือ CPU เนี่ยติดลบนะครับ ติดองศาจะติดลบนะครับ เพื่อความเย็นนะฮะ ก็ ทักทายกันครับ ตามภาษา วงการเดียวกันนะครับ ก็พี่ไอนะฮะ เสียดายครับ เสียงดังมากครับ เสียงมีแบบมันไม่รู้เรื่องเลยครับ <laughs> ก็ ไว้คราวหน้าเนาะ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวน้าแก้ไขใหม่ละกันนะครับ อันนี้น้องแมนนะครับ ก็ จริงๆขาดถ้าเป็นมือฉมังของประเทศไทยอีกคนหนึ่งจริงขาดดิวครับ นะครับ คุณดิวอีกคนหนึ่ง สิงห์เหนือครับ ถ้ามาครบแก๊งนี่สนุกสนานมากเลยนะครับ ก็ วันนี้เป็นของ Intel นะครับ แต่จริงๆแล้วผมเคย ปรึกษานะครับกับทาง AMD Thailand ว่าเราก็อยากจัดเวิร์กช็อปแบบนี้เหมือนกัน นะครับ บางซอนี่ ค่ายแดงนะฮะ แก fanboy เหมือนกันนะครับเนี่ย บางซอเคยทำ FX นะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วได้ 8.3 นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ อาจจะได้เจอกันนะครับสำหรับ overclock ของ AMD นะฮะ ก็ นะต้องทำให้ได้นะครับ ก็บางซออธิบายครับว่า เอ้ย ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ <laughs> นะครับ ก็คุยกันครับว่าเราจะต้องทำ AMD ครับนะฮะ AMD สู้ๆนะครับ แต่ยังไม่มีตังค์นะฮะ นี้จะนบ หน้าจอยเลยครับ บอร์ดพังไป2ตัวนะครับ การ overclock แบบนี้นะครับ มันก็มีจุดเสี่ยงเหมือนกันนะครับ คือฮาร์ดแวร์เนี่ย บางที ไปง่ายครับ กลับบ้านเก่าได้ง่ายเหมือนกันนะ จังหวะไม่ดีหรือว่าโชคไม่ดีก็ ไปไม่เป็นนะครับ อย่าง CPU เนี่ยครับ ถ้าตัวไหน ดวงดีเกรดดีนะครับ แตะนิดเดียวครับขึ้นเลยครับ 6.0 7.0 นะฮะ แต่ถ้าตัวไหน มาแบบเอ้ย มันไม่ไปจริงๆครับ มันก็ไม่ไป มันก็ไม่ได้นะครับ น้าเองอะนะเคยลองFX นะครับ ก็ 6 กับ 4 นะฮะ ซีรีส์ 6 กับซีรีส์ 4 ซื้อมา 6-7 ตัว นะครับ ไป 5.0 ได้แค่ตัวเดียวนะฮะ <laughs> อยู่ที่ดวงเหมือนกันครับบางทีนะฮะ ก็ มาดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ วันอาทิตย์วันสุดท้ายนะครับ ก็มาดูว่า เอ้ย เขาทำกันยังไงนะฮะ ครับ ก็ส่วน ตอน special นะครับ ก็คงจะ ลากันไปกันแบบง่ายๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเสียง ที่ record มามันไม่ได้จริงๆนะฮะ ก็ ยังไงเดี๋ยวคราวหน้านะครับ นาโอ๊ต แก้ตัวใหม่ นะฮะ ก็ สำหรับ EP นี้ครับ ก็คงจะทิ้งท้ายไปด้วยนะครับ ภาพจากการ overclock ของ 3 หนุ่มดัชชี่บอยนะฮะ ยังไงก็ อย่าลืมครับ วันอาทิตย์มีอีกวันหนึ่งนะฮะ วันนี้ดาโอ๊ตเองก็ต้องบ๊ายบายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ